สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่อง เดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ เย้นี่เลยซื้อมาอีกกล่องหนึ่ง กล่องละ 89 บาทนะครับ กล่องละ 89 บาท ตามในเซเว่นนะ กล่อง 89 บาท ตอนนั้น 2-3 อาทิตย์หรือ 4 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ รีวิว กล่องแรกไป ต่อไปกล่องที่ 2 นะครับ นี่เลย ซื้อมา 89 บาทจากเซเว่นนะ ลองไปหาซื้อดูนะครับ ในเซเว่นทุกสาขานะครับนี่เลย เมื่อก่อนผมได้โลออปติมัสตัวเนี้ยนะครับ ออปติมัสตัวนี้นะครับ คงจะได้ตัวนี้ต่อเป็นรถนะ คงจะตามหาเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆนะ มาแกะกันเลย จะแกะออกยากนิดหน่อย เหนียวมาก เขาแปะไว้เหนียวมาก นี่ ข้างในจะเป็นแบบนี้มีซองนะครับมีคู่มือประกอบ นี่นะคู่มือประกอบ กางออกมาเลยนะฮะ นี่ จะเป็นแบบนี้เลยคู่มือประกอบนะ มันจะมีลายตัวนะครับ มีลายตัว มีแค่มีตัวเดียวสองตัวนะ มีอีกหลายตัวเลยอะลองตามเก็บอะนะครับ นี่ได้เหรียญมานะครับ เหรียญรถออปติมัสนะออปติมัสพรามนะ นี่ มาประกอบกัน โอ้ย นี่ประกอบกันประกอบไม่ยากนะครับ ตัวเล็ก สะสมง่ายนะครับกินพื้นที่น้อยด้วย เดี๋ยวผมดูก่อนแป๊บหนึ่งนะ คงจะใช่ ต่อไปเลยง่ายดีนะครับ เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ นี่เสร็จแล้วนะครับ นี่เลยเสร็จแล้ว เอาง่ายๆนี่ สวยมากนะครับรถ Optimus Prime นะเหมือนในยุค G1 เลยนะครับ นี่เลยเหมือนในยุค G1 เลย มีโลโก้ Autobot ด้วยนะครับ มีโลโก้ Autobot นะครับนี่เลย รายละเอียดสวยมากนะครับ นี่หน้ารถก็สวยนะครับ นี่ยื่นมาเป็นอย่างนี้ก็ได้หรือ เนี่ยนะครับ เอาทำเป็นแฮนด์ให้อีกตัวหนึ่งยืนเกาะก็ได้นะครับอีกตัวหนึ่งอยู่บนชั้นเลยไม่ได้หยิบมานะครับ เลยเอามารีวิวเลยนะครับนี่เลย นี่ตอนพับพับอย่างนี้เปิด นี่ เก็บนะครับ นี่เลย สวยมากนะครับลองไปหาซื้อได้นะในเซเว่นนะครับเซเว่นทุกสาขา ตัวละ89 บาทนะครับ ตัวละ89 บาท ไม่แพงมากนะครับไม่แพง หาซื้อได้89 บาท นะครับนี่เลยรายละเอียดสวย นะครับ แต่ตัวที่สองมานะครับขาดอีกหลายตัวเหมือนกันนะครับ ขาดอีกหลายตัว นี่เลยนะครับสวย เอามายืนคู่เนี่ย สวยมากถ้าเอามายืนคู่กันนะครับ ลองไปหาซื้อได้นะตามในเซเว่นนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับยังไงขอลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย